โอเค วันนี้จะเล่นเกม SpicyFishing เนาะจากค่าย PlayStar นะคะ เล่นห้องนี้ละกันเอามา10,000เริ่มจาก20ดีกว่า พาเล็กขอปล่อยผ่านไปนะคะ ลองดูตรงนี้ ไม่รู้จะเข้าบ้างไหม น้องเต่าทอง ไม่ดูไม่ค่อยเข้าอะไรเลยวะ จะลองฉีดดูไหม มีอะไรให้น่าฉีด คุ้มไหมว่าฉีดอันเนี้ย ไม่คุ้มเท่าไหร่หรอก อันนี้ดีกว่า เข้าเถอะหนา เออ นั่นแหละ ดีๆเด้อ ดีๆเด้อ 25 45 900เองอะ เท่ากับได้อยู่80โหโคตรน่ารักเลย50ไปเลยปะล่ะ ขำๆ ใครเขาขำกับคุณ โอ้โห แม่งเอ้ย ตัวเล็กยังไม่เข้าเลย คุ้มไหมเนี่ย ฉีดแล้วมันน่าจะหายไวไง ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่มีเข้าเลยแม่เอ้ย แย่แล้ว ไหนลองเข้าดีๆหน่อยดิ เอ้ย 1,200หายไปเยอะ บอกเลยหายไปเยอะ ไม่เข้าเลยอะ ฉันจะเอาอะไรไปสู้อะไรอย่างนั้นอะ โอ้ ไอ้นั่นก็ยิงเข้าอยู่คนเดียวอะ ตัวเล็กตัวน้อยยังยิงไม่เข้าเลย เข้าหน่อย เข้าหน่อยเถอะ จริงๆ เข้าเถอะพลีสสักอย่าง คุ้มไหมว่าได้ 5,000 เนี่ย อุ้ย อันนี้ตั้ง10,000แน่โห 10,000เมื่อกี้คือเลิกเล่นเลยนะ กลับขึ้นไปได้แล้วได้ด้วยไง อยู่ทำไมอะ ไอ้นี่มันได้ปลาหมึกบ่อยจังวะ เข้าหน่อยเด้อ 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 ฉันก็เล็งแค่เธอ เธอไม่เข้าให้ฉันเลย เฮ้ย ได้เว้ย วิ ได้ก็เกือบขึ้นมากลับ เกือบกลับมา10,000ได้อะ คูณ5นะคะ 6,200 โอเค กลับขึ้นไป10,000ได้บอ ยีลา มันขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ เพราะเราเล่นแรง เข้าหน่อยสาว เขาได้ไปอีกแล้ว โอ้โห มันได้ทุกอย่างเลยเว้ย 1,500อีกแล้วเหมือนเดิมเลยโอ้ยไม่ขึ้นมา 15,000แล้วอะ กดไวเลย 2,500อุ้ย เฮ้ย เข้าอีกไหมล่ะ ไม่เข้าเว้ย กระสุนโอ้คาเลต กลับขึ้นไป10,000ได้ไหมนะเกือบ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 ไม่ได้สักที เข้าไหม เก็บตัวเล็กอย่างเดียวเหรอ เออ ให้มันได้ตัวใหญ่ๆ เป็นกำลังใจให้เธอ เป็นกำลังใจให้คุณ เขาได้ไป เลิกขวางทางฉันก่อน ไอ้นี่มันได้ปลาหมึกบ่อยอยู่นะ เล่น10ได้ตั้ง 3,000ถือว่าเยอะอยู่นะ เอาลูกกระเด้งกระดอนเข้ามาเฉยนะคะ มันกลับขึ้นถึงหมื่นไม่ได้สักทีวะ แกก็ได้ปลาหมึกบ่อยเกินไปอ่ะ ไอ้ข้างๆอ่ะ ได้ไม่พักเลย Spin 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 เข้าหน่อยเฮ้ย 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 ไม่น่ารอดละทรงนี้ จะรอดยังไงไหววะเนี่ย ไม่รอดแล้วล่ะ ชีวิตนี้ เฮ้อไม่รอดเว้ย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย